โอวัลตินสูตรน้ำตาลน้อยกว่า มาจิคลีนน้ำยาทำความสะอาดพื้น เอาล่ะครับคุณผู้ชม Divided คนไม่ยอมเกมกำลังเข้มข้นไปกับทีมชายล้วนที่มาพร้อมกับ
ไปแล้วพวกเรา สุดยอด
ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาสะสมเงินรางวัลไปแล้วถึง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันต่อเลยครับว่าแก๊งนี้จะมีทีมเวิร์กที่ดีไปจนจบหรือไม่
ข้อสุดท้ายของรอบแรกแล้วครับ หลังจากนั้นจะไปที่รอบที่สองอีกสองข้อแล้วจะโหวตออก โอเคนะครับตอนนี้ยังต้องสะสมเงินกันอยู่ ข้อสุดท้ายของรอบที่หนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทนี่คือคำถามข้อที่สี่ครับคำถาม นักร้องคนใด เคยมาจัดแสดงคอนเสิร์ตในประเทศไทย A. Taylor Swift B. Adele C. Justin Bieber หนึ่งร้อยวินาทีเริ่มครับ
ผมว่าจัสติน
อเดลไม่มา
จัสตินบีเบอร์ใช่
ตัด Taylor Swift ก่อน เพราะ Taylor Swift เนี่ยเหมือนจะมาจะมาแต่ป่วยเลยไม่มา
เทเลอร์ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่ป่วยเขาติดเหตุการณ์อ่ะ
เพิ่งเพิ่งดูคลิปเขาจัสตินจำได้อันนี้มั่นใจ
ชัวร์ใช่ไหม
มีคนตอบ C แล้วนะครับยัง
จัดไป จัสติน
ผมว่าจัสติ
ตอบไม่หมดเอา
บีเบอร์
นบีเบอร์
ไงครับยังไงครับ
ผมชัวร์ไป ไปครับ
ยืนยันแล้วครับ
ปิดเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวนะ เรามั่นใจกันเร็วไป
มีการวิเคราะห์กันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคครับข้อนี้ถ้าคุณทำได้ถูกต้องนะครับเงินรางวัลของคุณจาก สามหมื่นห้าพัน นะ
ครับ
จะขึ้นไปเป็น ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาท ถ้าผิดจะเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เรามาดูกันครับนักร้องที่เคยมาจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทยและคำตอบของเขาคือข้อ C Justin Bieber เป็นคำตอบที่
โอ้ตาย
รักกัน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 
สบายแล้วพวกเรา
ผู้ที่เคยมาก็คือจัสตินบีเบอร์นะครับอีกสองท่านยังไม่เคยมานะครับก็อย่างที่บอกไว้อาจจะมีอุปสรรคอะไรๆก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้คุณสามารถสะสมเงินรางวัลในรอบแรกไปได้แล้วนะครับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาทครับ
สุดยอด สบายแล้วพวกเรา
สิ่งหนึ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นก็คือเราเห็นความเป็นเด็กของสี่คนนี้เกิดขึ้นเวลาที่เขาชนะเย้
ดีใจไงรู้พวกเราดีใจ happy
คือพอผ่านสี่ข้อไปเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าแบบจุดอ่อนเนี่ยคือพี่ชาย ส่วนจุดแข็งอ่ะคือดีโอเพราะว่าดีโอเนี่ยตั้งแต่ข้อแรกเลย ถึงเขาแบบจะรู้ไม่รู้นะ แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าให้ข้อมูล
ถ้าคุณสังเกตสุดท้ายคนที่เป็น decision maker หรือคนตัดสินใจคนสุดท้ายนั่นคือผม ผมก็ไม่ค่อยจะพอใจทางลอดช่องเท่าไหร่ที่เขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกม
เอาแล้วพูดไปสามคนมันได้อะไรมันก็คำตอบเดียวกันคือแบบทุกคนมันรู้กันหมด
โอเค เราจะเข้าสู่คำถามรอบที่สองมีมูลค่าข้อละ ห้าหมื่น คุณเหลืออยู่คือสิทธิ์ที่ยังไม่ตอบผิดเลยสักข้อและสิทธิ์ในการใช้ Take Over อีกสองครั้งยังไม่ได้ใช้เลยเรียกว่ากระสุนเต็มแม็กพร้อมยิง
รอเลย
โอเค ไปสู่คำถามในข้อที่ห้าครับ คำถามคือ ข้อใดเป็นชื่ออำเภอในจังหวัดเชียงรายมีสองคำตอบนะครับอยู่ในนี้ต้องตอบทั้งสองคำตอบนะครับ A เชียงแสน B เชียงตุง C เชียงของ หนึ่งร้อยวินาที เริ่มครับ ดีๆครับ
ไม่ไม่
มีชัวร์ข้อ
เชียงตุงเชียงตุง
มีข้อชัวร์ข้อหนึ่งเชียงเชียงแสน
เชียงแสนเอ
เชียงแส่นจังหวัดเชียงราย
อเดี๋ยวนะ
นี่ไม่มีคนเหนือเลยใช่ไหมเนี่ย
เชียง ไม่ไม่เลย
เชียงแสน
มีคนเหนือไหมครับ
ไม่มีคนเหนือ
ไม่มีกรุงเทพ
ผม
กับคนใต้
เลย
มั่นใจอ่ะผมมั่นใจเชียงแสนอำเภอหนึ่งนะ
เลยครับ เออผมก็มั่นใจเชียงแสน
เอาละเอาเอาที่มั่นใจก็กดไปก่อนครับ
งั้นเอาเอาเชียงแสนมาก่อน
เชียงแสนหนึ่ง
มี A แล้วนะครับ
ผมผมแค่ไม่มั่นใจว่า
เวลาเดินนะครับ
เชียงตุงมันคือขอบขอบที่ไปโผล่
เชียง เชียงของมันเชียง
ป่ะ
เชียง
เชียงใหม่
เชียงของมันเชียงใหม่
คือมันมีอันนึงอ่ะผมแค่คุณคุณว่า
ใช่เหรอ
ผมว่าเชียงตุงนะ
มีอันนึงที่มันหลุดขอบไปนิดเดียวอ่ะ
อย่าผิดนะครับ
นี่ผมนึกอยู่ผม
เอาเอาแสนตุงไหม
เชียงตุงป่ะ
เวลาเดินครับตอนนี้
ไม่ไม่อ่า
แสนตุง
คุณตอบไปอันเดียวนะครับ
แสนตุงเหรอ
เชียงแสนกับ
แสนของแสนตุง
เชียงตุง
แสน
ผมว่าผมเอาตุงว่ะ
เชียงตุงพี่อย่าไปสับสนกับดอยตุงนะ
เชียงแสนกับเชียงตุง
ดอยตุงมันดอยตุงมันจังหวัดเชียงใหม่
ตรงเชียงใหม่เออ
อันนี้เชียงนะ
นั่นไง
อย่าอย่าสับสนไงอย่าสับสนไง
มีคนตอบ A กับ B นะครับ
อย่าสับสนไงอย่าสับสนไง
เอาไง ไม่ไม่ตอบรายการตอบรายการผม
เอาไงเอา
ผมว่า
เอ บี ผมเอ
ไงครับ
บี เอ บีเหรอ
เออผมเอ บี อ่ะผมเชียงแสนกับเชียงตุงอ่ะ
สองคน A B ครับ
อาเอ
ตุงนะ
บี
อ่า เอ บีชัวร์ไหม
ครึ่งทางแล้วครับ
ผมไม่
เอายัง
โอเคเอาเอา
เอาเอาไงครับ
เอานะเอาไป
เอาละครับ
แสนตุง
ข้อนี้เราก็จะตุง
โอ้โห
เป๋าตุง
คุณใช้ไปเกือบ เกือบห้าสิบคือประมาณสี่สิบกว่าวินาทีนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นมากเพราะว่า ดันไม่รู้จักบังเอิญนี่ไม่อยู่ในชุดความรู้ที่เคยได้ยินมา
ไม่มีคนเหนือเลยครับ ไม่มีคนเหนือเลยครับผม
ไม่มีเลย
คุณนี่คนจังหวัดอะไรฮะ
ปัตตานีครับ
ปัตตานีคุณลอดช่อง
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเดียว
กรุงกรุงเทพโดยกำเนิดครับ
กรุงเทพ
อุดรธานีครับ
อุดรธานี
คนละทิศละทาง
ไม่เคยไปเที่ยวเลยเหรอแต่ผมว่าสามเชียงนี้คุณเคยได้ยินชื่อแหละ
ได้ยินทุกชื่อครับ
แต่ไม่ไม่รู้ว่าอันหนึงมันจะไม่ใช่แปลว่าข้อนี้สี่หนุ่มของเราเดาหมด
เสี่ยงอยู่
จะว่างั้นก็ได้พี่โด
<laughs> เสียงเปลี่ยน
ไม่หมดครับเดาครึ่งหนึ่งไง
เดาครึ่งหนึ่ง
แต่มัน
เออ
แต่ผิดครึ่งหนึ่งก็ผิดอยู่ดี
โอเค
โอเค
ถ้าตอบถูกเงินรางวัลจะขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท
คุ้นเชียงของมันอยู่เชียงใหม่
ถ้าตอบผิดจาก ห้าหมื่นสามพัน เมื่อกี้เรามีมา ห้าหมื่นสามพัน นะฮะ
ครับ
จะเหลือ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้า บาทคำตอบว่าอำเภอชื่ออำเภอในจังหวัดเชียงรายเชียงแสนและเชียงตุง เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ผิดครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ไม่เป็นไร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 
แสนกับของเนาะ
สิ่งที่คุณพูดถูกมีอันหนึ่งก็คือเชียงแสนที่คุณมั่นใจ
อ๋อใช่
ใช่ครับอำเภอเชียงแสนอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงของก็เป็นอำเภอในจังหวัดเชียงรายครับ เชียงตุงเนี่ย เป็นชื่อเมืองตั้งอยู่ในรัฐฉานของประเทศเมียนมาครับ
อุ้ยตาย
คนละประเทศเลยครับ
เราไปเออไปดึงมาดอยตุงเลย
<laughs> เชียงตุงนี่ของเพื่อนบ้านนะไม่ใช่ของเรานะฮะ
ข้อนี้ จะโทษ ใครก็ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบข้อนี้
จริงๆเสียขวัญไปหน่อยนะสำหรับการที่เงินหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยแต่ว่า มันหายไปได้มันก็กลับมาใหม่ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับข้อนี้ถือว่าผิดครั้งแรก ก็ยังเห็นถึงความสามัคคีของทีมเราหมดทุกคนก็ยังคุยกันปรึกษากันถึงจะผิดเราก็ผิดไปด้วยกัน
โอเคเป็นการตอบผิดครั้งแรกของคุณเงินรางวัลที่เหลืออยู่คือ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้า บาทครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรตบมือให้
เฮ้ยสี่ร้อย
เอาใหม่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 
กำลังใจ
สี่ร้อยเรายังเอาเลย
เอาใหม่
<laughs> สี่ร้อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คือเงินรางวัลที่ลดลงเนี่ยคุณเพิ่มมันก็ได้ด้วยการตอบตอบคำถามแต่วิธีการคือคุณเหลือสิทธิ์ในการผิดได้อีกครั้งเดียวถ้าผิดข้อที่สามจากกันแน่นอนไม่ว่าจะสะสมเงินอยู่เท่าไหร่จะไม่เหลือเลย
เอาล่ะสิครับเกมดำเนินมาจนถึงครึ่งทางพร้อมกับความกดดันที่เริ่มทวีขึ้นเพราะตอบผิดได้อีกแค่ครั้งเดียวและที่สำคัญจะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่อช่วงหน้ารู้กัน